สวัสดีนะคะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วกับสาช่อง Nisa in England นะคะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่
Oh, look.
เมืองเบรนท์ฟอร์ดตามเคยนะคะอุ๊บ วันนี้เบรนท์ฟอร์ดแข่งกับทีมไหนนะฮะนี่
Chinese delicacy.
uh, what team we play with today?
Plymouth Argyle.
พูดจำไม่ได้ What is it again?
Plymouth Argyle.
Plymouth Plymouth
Argyle.
อ่าก็
The Pilgrims.
เอฟ เอ Cup นะคะทุกคน ทีมนี้ก็เป็นทีมที่เวนรูนี่เขาเคยเป็น manager นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาโดนไล่ออกไปแล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ เขาก็โดนไล่ออกไปแล้วเขา
Well, they weren't invited.
ก็หาหา manager สำรองมาแทนนะคะ
Oh!
ว่า
Something on Netflix called Primeval.
<laughs>
And it's set around about eighteen hundred
แดดส่อง หน้าค่ะทุกคนพระอาทิตย์อยู่ทาง นี้
when the Mormons
หรือว่ามันย้อนแสงก็ไม่รู้นะ
the state.
เรากำลังเดินไปที่สนามนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็
And at the same time, U S,
วันนี้อากาศ
U S Army
ค่อนข้างดีนะคะ ไม่ใช่
fight them off.
ไม่ใช่ไม่หนาวนะ
The Red Indians, what the hell's going
คือมีแดดแดดออกแต่ว่าอุณหภูมิอยู่ที่สาม
on?
องศานะทุกคน
Uh, well, it's the Mormons trying to
วันนี้ ตอนนี้นะสามองศา แต่ว่าพอตกตอนเย็นห้าโมงเย็น
dollar.
จะหนาวกว่านี้นะคะ แล้วก็คนเยอะจังเลย คนเยอะมาก ข้างทางริมฟุตบาท บอลแข่ง บอลแข่งบ่ายสามโมง ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่านะคะทุกคน นัดนี้ก็จะเป็น เอฟ เอ Cup นัดที่สองของสานะคะทุกคนไม่เคยดูฟุตบอล เอฟ เอ Cup มาก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นนัดที่สองเมื่อก่อนก็จะดูแต่ในทีวีนะทุกคน ส่วนมากก็จะมาดูพรีเมียร์ลีกแล้วก็คาราบาวคัพนะคะ แล้วก็ friendly ฟุตเอ่อฟุตบอลนะคะทุกคน
I was thinking the rest of it, and then like I dropped it.
บรรยากาศบนท้องถนนตอนนี้รถก็จะค่อนข้างติดมากๆนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็มีฟุตบอล
It, it went on the
คนก็เดินทางแฟนบอลแล้วก็นักฟุตบอล ทีมนักฟุตบอลเขาก็จะเดินทางมากันไกลมากๆ เพราะว่าทีมนี้เขาอยู่ไกลมาก เสียงรถ ambulance นะคะทุกคน ambulance มาทุกคนก็หลบกัน police
Uh,
เอารถตำรวจไม่ใช่รถ ambulance
Did Osama return?
ทุกอย่างบนท้องถนนหยุดหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงไซเรนไม่ว่าจะเป็นรถตำรวจหรือรถพยาบาล ทุกคนจะต้องหยุดให้ทาง Evan, what do you think about the game today? Who gonna win? Come on, give me some.
Someone will win. We will win.
Someone will win. <laughs> Is Brentford gonna win? What do you think? Is Brentford gonna win?
Liverpool? Liverpool?
Yeah?
Liverpool.
No, Liverpool. <laughs> Okay, what about you?
Your soul.
What do you think? <laughs> Who gonna win today?
Who's going to win today?
Yeah.
Me?
Brentford are going to win.
The Brentford gonna win. What if
Uh, I reckon they might score four.
four?
Certainly score three, maybe four. Maybe four nil.
Uh, what about our team is uh Plymouth?
What, Plymouth Argyle?
Yeah.
I don't think they'll score at all.
Have you seen them before? Have you watched them?
Not for a very long time, but I have watched Plymouth Argyle play Brentford numerous times, but we haven't played them since two thousand eleven.
Uh, <laughs> okay, thank you very much.
So it's a long time ago. Yeah, no, any time.
เกิดอะไรขึ้นทุกคนวันนี้ตำรวจแถวหน้าเอ่อหน้าผับเยอะเลย ปกติแล้วจะเห็นตำรวจเฉพาะเอ่อแถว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 สนามฟุตบอลนะคะ คิดว่าบางทีอาจจะอาจจะมี <laughs> การโต้เถียงกันหรือเปล่าทุกคนเขาเอาตำรวจมา เพราะว่านัดนี้เป็น เอฟ เอ Cup นะคะ Brentford แข่งกับ Plymouth ก็ไม่ได้แข่งกันนานแล้วนะทุกคน เหมือนเดิมนะคะ ก่อนไปที่สนามบอลเราก็จะแวะดื่มกาแฟกันก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรายังมีเวลาเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะชอบมาดื่มกาแฟที่ร้านนี้นะคะ ทุกคนเป็นร้านที่อยู่ใกล้กับสนามบอล แล้วเขาก็มีที่ให้เรานั่งดื่มมีแซนด์วิชมีขนมเค้กนะคะ เอเว่นก็จะชอบมาทานแฮมชีสแซนด์วิชร้านนี้มากเลย ส่วนสากับมาก็จะดื่มเป็นลาเต้นะคะทุกคน เมนูประจำของเรา อากาศก็ถือว่าดีมากนะคะ ฝนไม่ตก สามองศาก็ถือว่าไม่เลวไม่ติดลบนะ แต่อ่าตอนเย็นไม่รู้ว่าจะลดลงเหลือเท่าไหร่นะ ทุกคนก็มารอลุ้นลุ้นกับสภาพอากาศแล้วก็ลุ้นกับบอลนะคะ Cross F.
Yeah, yeah.
Today's match scarf, I take card, I take cash. Who wants
Uh, but when he's come on recently,
นี่นะคะทุกคนใครที่นั่งรถไฟมาก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย สะดวกสบายมากๆกับการเดินทางนะคะ ถ้าเดินทางโดยรถไฟนะ สนามเบรนท์ฟอร์ดเป็นสนามนี้เป็นสนามใหม่นะคะ ทุกคนก็เปิดมาได้ประมาณ สาม ปีกว่าเท่าที่สาจำได้ เมื่อก่อนสนามเก่าจะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคน ก็มันจะมีความเล็กมากเล็กกว่า นี่เรามาถึงแล้ว ก็จะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ Hospitality ของแต่ละชั้นก็จะแตกต่างกันนะทุกคน ชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะไม่มีเก้าอี้นะคะ ส่วนชั้นสองชั้นสามเนี่ย จะมีเก้าอี้ เจ้าหน้าที่ก็จะสแกน
Hello, mate. I've got
สแกนตั๋วนะคะ เพราะว่าตั๋วของเราอยู่ใน WhatsApp นะทุกคน
one, two.
ไม่มีตั๋วแบบเป็นกระดาษนะคะ เขา send ออนไลน์เขาส่งมาทางออนไลน์นะทุกคน เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เรียกตรวจกระเป๋าของสาอยู่ตรงทางเข้าเลย ปกติเขาจะมาตรวจอยู่ตรงโต๊ะหน้าลิฟต์นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้น you wanna go in นะ เราจะเข้าลิฟต์ไปนะคะ ทุกคนกับคุณตานะ <laughs>
No bag check today.
He check มา <laughs> นี่ก็เป็นด้านในของ hospitality ที่อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะทุกคน ชั้นหนึ่งนี้จะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ทุกคนก็จะยืนหมด ถ้าจะมีที่นั่งก็จะเป็นชั้นสองชั้นสาม yes เพราะว่าค่าค่าตั๋วค่าอะไรต่างๆ มันก็จะเหมือนกับว่าอัปเกรดขึ้นไปนะคะ ทุกคนก็จะมีราคาที่ค่อนข้างเนี่ย hospitality ของเราแต่ก็ห้องน้ำสะดวกสบายมีจอทีวีด้วยนะทุกคน เราเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคน ไปในสนามอะ
I might go to it. See what I'm doing.
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะทุกคนเกมครึ่งแรก ลุ้นกันค่ะทุกคนเอาใจช่วยเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะ มาดูว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดจะทำได้ดีหรือเปล่านะคะ
The London ones are easy. Well, it's not easy to get tickets though, is it?
Kev down the middle.
That's the thing.
I think the easiest one's West Ham though, but that's really quite high up.
Yeah.
You've seen it.
Oh yeah, yeah, yeah. Oh, many years, many, many, many. I, so I'm always at the top.
เบรนท์ฟอร์ดก็มาใน
So
home game
it's like uh, the game.
ก็จะใส่
Last season I always played well.
กางเกงสีดำเสื้อ สีขาวแดง
This season I've missed Manchester. I think I've been to every game round the way.
<laughs>
What's that คะ
Thank you very much.
What's that say?
How shit must you be? We're drawing.
Play well in the cup, didn't they?
ส่วนทีมเยือนก็มาในเสื้อสีเขียวกางเกงสีขาว
They have an increased allocation, don't they? The away fans.
Say that again, mate.
Don't they have an increase in allocation?
I think they do in the F A Cup, yeah. Yeah, they do. That's it, yeah.
So, is he off to the U K, is he then?
twenty million. I can't let him get out there.
โอ้ย
Fucking hell.
Oh, he's in here. Takes it.
โอ้ well done เซฟเซฟได้ดีนะทุกคน ฝั่งนู้นเป็นประตูของเบรนท์ฟอร์ดนะคะ
Just done it. Just done his shoulder, mate.
Yeah, it's good for us.
มุมนี้ก็จะเป็นแฟนบอลทีมเยือนนะทุกคน โดนแดดส่องกัน
Come on, Rico. Good ball.
โอ
Well on the end of that.
้
Lost the yard. He's lost the yard.
ยัง ยังได้บอลอยู่ทุกคนเบรนท์ฟอร์ดยังได้บอลอยู่ยังได้บอลอยู่แล้ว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 ไม่ I can't
Come on, Paris.
go to อ๋อเบรนท์ฟอร์ดได้เตะมุมนะคะ ทุกคนเตะมุมครั้งแรกของเบรนท์ฟอร์ดมาดูกันลุ้นมากๆเลยเมื่อกี้เกือบเข้าแล้วแต่ไม่เข้านะคะ
He's taking the corner.
Who take corner? Yeah, that's what.
Is that Roerslev? Yeah, Sharda's out here. Yourself out of problems. Kim's there. He's pushing him all over the shop. Paris at the back.
Oh, come on.
Matthias. That's a good ball.
Come on. Oh. กลับไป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 
Oh, yeah?
พออยู่สนามตัวเองรู้สึกว่ามีแต่คนจับจ้องนะทุกคนรู้สึก
Vamos.
เรานั่งอยู่แบบตรงกลางพอดีเลยแบบแถวแถวหน้าตกลางกลางโอ้มาดูแฟนทีมเยือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแฟนบอลทีมเยือน ฟรีคิกของเบรนท์ฟอร์ด
So how do you even get it in it?
Come on, come on. Oh.
Go, Rico.
Come on. Oh. ให้มาเนี่ยโอ้โอ้
Hello, mad fellow.
เอ้ ย
Is that shot on target?
<laughs> That first one.
Yeah, well, I don't think it was meant to be.
Still got to get better for me.
โอ้ทุกคนเมื่อกี้โอ้เบรนท์ฟอร์ดเมื่อกี้เบรนท์ฟอร์ดเกือบ
Still,
เกือบละ
it's only like
เกือบได้ประตูละ
No, no, I
how old is he?
ไม่ทัน
think he's
ผ่านไปสิบเจ็ดนาทีกว่าแล้วนะทุกคนยังไม่ยังยังทำประตูไม่ได้ทั้งสองทีมนะคะเบรนท์ฟอร์ดก็ยังทำประตูไม่ได้เลยตอนนี้
Is it a good return?
Depends on like salons and all that, isn't it, I guess.
ไม่ได้เจอเวนรูนี่เลย
It's the
โอ้เช็คคอนี่
Matty Jensen. Second best there, set. That's a great ball. What a ball, what a ball.
โอ้
What a ball that was.
การส่งบอลของเบรนท์ฟอร์ดบางครั้งก็คือแบบว่าไม่แม่นเลยนะทุกคน หลายครั้งแหละไม่ใช่บางครั้งนะส่งบอลคือแบบพลาดตลอด
Remember the old goal in there? Yeah. Yeah. Yeah, it's on the left touch. I hope that was the
เสียงเชียร์จากทีมเยือนนะคะทุกคนวันนี้ทีมเยือนเขาก็เดินทางมากันไกลมากๆเลยนะก็จะน่าจะประมาณเอ่อสี่ร้อย สี่ร้อยกิโลนะคะทุกคนไกลมากโอ้กันโอ้โอ้หมดเวลาครึ่งแรกนะคะทุกคนไม่มีใครทำประตูได้เลยจบแล้วนะคะทุกคนครึ่งแรกศูนย์ศูนย์
Paris keeps tucking in to try and
ไม่มีใครทำประตูได้เลยนะคะ
I don't know, like midfield almost too narrow for Roerslev to ever pass to him. So it's not gonna work.
And when he does drop down, get up, Kev.
Oh.
Oh,
ตอนนี้ก็อยู่ในครึ่งหลังนะคะทุกคน
What you do that for?
คนนั่งข้างหน้าเราก็มีแต่คนตัวสูงๆ
No V A R today, but he's had a go at Fabio for that, and it was Kevin that done it.
อ่ามีนักเตะได้รับบาดเจ็บนะคะทุกคน
<laughs>
Who's gone down?
They're one of theirs.
Straight elbow.
What was it for the team?
Rolling around. Yeah.
They're number ten.
Yeah.
We tried. We were talking about signing him last year.
Mm. What, Brentford want to sign him?
Yeah, yeah. We were interested in him talking.
Mm.
He ended up coming here. He ended up coming to Plymouth.
มาร์คบอกว่า Brentford พยายามซื้อตัวนักเตะหมายเลขสิบของทีม Plymouth นะคะทุกคน เนี่ย ปีที่แล้วนะคะ
Ah, come on, let's play.
อ๋อ ครึ่งและครึ่งหลังแล้วยังทำประตูไม่ได้ วันนี้เล่นไม่ค่อยดีเลยทุกคนยังไงไม่รู้ทีเล่นกับทีมใหญ่ๆยังทำประตูได้แต่วันนี้ทำประตูไม่ได้เลยคือแบบ เนี่ยอยู่ในครึ่งหลังละยังทำประตูไม่ได้เลยนะคะ มาดูเตะลูกโทษของทีมเยือนนะทุกคนโอ้โหเกือบเสียประตูให้เขาไปละ
Just so, good up there.
เบรนท์ฟอร์ดเล่นได้ไม่ดีเลยนะวันนี้
Yeah, K R P maybe. That's what Mark is saying. Hopefully not for Rico. Hopefully he picks K R P up.
Another shot.
Take care, mate.
ทดเวลาหกนาที
Rugby for Arsenal and Notts County down jogging us down the road.
สุดท้ายครึ่งหลังนะทุกคน
Also,
จบเกม เขาชนะไปแล้วนะคะเบรนท์ฟอร์ดก็ทำประตูไม่ได้เลยทุกคน เล่นได้แย่มากๆนัดนี้ จบเกมแล้วนะคะ ทีมเยือนก็ชนะไป
Come on, let's go.
เป็นกำลังใจให้เบรนท์ฟอร์ดต่อไปนะคะ ทุกคนถึงเราจะแพ้นะคะ นัดนี้แพ้นัดหน้าเราอาจจะชนะนะทุกคน สู้กันต่อไปค่ะ ก็เกมก็มีแพ้มีชนะ เจ้าหน้าที่ก็หยุดรถเพื่อให้แฟนบอลได้ข้ามถนนนะคะ ทุกคนเขาก็จะหยุดแล้วก็ปล่อยเป็นช่วงๆนะคะ บรรยากาศด้านนอกตรงนี้ก็เป็นถนนนะคะ ทุกคน ถนนใหญ่ละ ตอนนี้เราออกมาตรงถนนใหญ่แล้วค่ะ คนเยอะมาก ตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้นะบรรยากาศ